คนสำเร็จมักมีห้าข้อนี้เพียงคุณมีคุณสมบัติ เพียงสองในห้าข้อนี้คุณก็สำเร็จได้ แต่ถ้ามีทั้งห้าข้อที่กล่าวมาคุณคือ สุดยอดของคนประสบความสำเร็จ ข้อที่หนึ่งความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิดและการลงมือทำ ความคิด การมีแนวคิดและทัศนคติที่ถูกต้องเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาแผนและเป้าหมาย เพราะความคิดคือแรงบันดาลใจในการลงมือทำ หากเราคิดบวกและมุ่งมั่น เราจะเห็นโอกาสมากขึ้น การลงมือทำ เมื่อมีแนวคิดแล้ว การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญ เพราะต่อให้มีไอเดียดีแค่ไหน หากไม่ลงมือทำจริง ก็ไม่มีทางเห็นผล ความสำเร็จจึงเป็นผลลัพธ์ของความคิดที่ดี ผสานกับการลงมือทำที่เด็ดขาด ข้อที่สอง อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือบทเรียนสู่ความสำเร็จ ความกลัว ความกลัวมักจะคอยยับยั้งเราไม่ให้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่สิ่งใหม่ หรือท้าทาย หากเรายอมแพ้เพราะความกลัว เราอาจพลาดโอกาสใหญ่ไปได้ บทเรียนการล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่คือบทเรียนอันล้ำค่าที่ช่วยให้เราเรียนรู้ว่าจะพัฒนาปรับปรุงอย่างไรในครั้งต่อไป ยิ่งเราเผชิญกับความล้มเหลวและผ่านมันไปได้ เราจะยิ่งแกร่งและเข้าใจเส้นทางสู่ความสำเร็จมากขึ้น ข้อที่สาม คิดใหญ่แล้วลงมือทำให้ได้คิดใหญ่ การตั้งเป้าหมายสูงจะผลักดันให้เราขยายขอบเขตความสามารถของตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จมักไม่จำกัดความคิดของตนเองไว้ที่เงื่อนไขใดๆ แต่จะมองภาพรวมที่ใหญ่และหาวิธีไปสู่จุดนั้น ลงมือทำ ต่อให้คิดใหญ่แค่ไหน แต่ถ้าไม่มีการวางแผนและไม่ลงมือทำจริง โอกาสนั้นก็จะสูญเปล่า การกระทำอย่างชัดเจนและต่อเนื่องจึงเป็นกุญแจสำคัญสู่การสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ข้อที่สี่ โอกาสอยู่รอบตัวเรา อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นและคว้าไว้หรือไม่ การมองเห็นโอกาส หลายครั้งโอกาสอาจมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิดหรือไม่เหมือนในจินตนาการ คนที่เปิดกว้างและพร้อมเรียนรู้อยู่เสมอมักจะมองเห็นโอกาสซ่อนอยู่ แม้ว่าจะเกิดจากสภาพแวดล้อมหรือสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ การคว้าโอกาสเมื่อลงมือทำ อย่ากลัวที่จะเสี่ยงหรือเปลี่ยนแปลง เพราะหากเรารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ โอกาสอาจหลุดลอยไป การตัดสินใจและเดินหน้ากล้าหาญคือสิ่งที่จะช่วยสร้างข้อได้เปรียบและเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง ข้อที่ห้า การทำงานหนักและการมองหาความรู้คือกุญแจสู่ความมั่งคั่ง ทำงานหนัก ความสำเร็จในระยะยาวไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพียงชั่วข้ามคืน การทำงานอย่างสม่ำเสมอ ทุ่มเท และมีวินัย คือรากฐานของการสร้างความมั่งคั่ง และความมั่นคง แสวงหาความรู้ นอกจากลงมือทำแล้ว การเสริมความรู้และทักษะใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาก็จำเป็นมาก โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หากเราพัฒนาตัวเองตามไม่ทัน ก็เสี่ยงที่จะพลาดโอกาสในการเติบโต ดังนั้นผู้ที่อยากมั่งคั่งต้องมีใจพร้อมเรียนรู้และปรับตัวอยู่เสมอ ทั้งหมดนี้คือหลักคิดและแนวทางปฏิบัติ ที่ไม่เพียงแต่ใช้กับการสร้างความมั่งคั่งเท่านั้น ที่ไม่เพียงแต่ใช้กับการสร้างความมั่งคั่งเท่านั้น แต่ยังนำไปใช้เป็นทัศนคติในการใช้ชีวิตในทุกด้านได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ต่อจากนี้ไปเราจะขยายความแต่ละข้อโดยละเอียดสำหรับผู้ที่สนใจและนำไปปรับใช้ ขยายความข้อที่หนึ่ง ความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิดและการลงมือทำ สามารถอธิบายเพิ่มเติมได้ดังนี้ ความคิด mindset หนึ่ง แนวคิดและทัศนคติที่ถูกต้อง ความคิดเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ของความสำเร็จ หากเรามีความคิดเชิงบวกและมีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะสามารถวางแผนและกำหนดทิศทางในชีวิตได้อย่างเหมาะสม ตัวอย่าง หากคุณตั้งใจจะเริ่มธุรกิจ ความคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายและความสำเร็จ จะช่วยให้คุณวางแผนและมองเห็นโอกาสในตลาด การคิดเชิงลบหรือขาดความมั่นใจอาจทำให้เราไม่กล้าก้าวออกจากเขตสบายและเสียโอกาสสำคัญ สอง ความคิดเป็นพลังงานบวก ความคิดที่ดีไม่เพียงช่วยสร้างแรงบันดาลใจ แต่ยังช่วยสร้างพลังดึงดูด ที่ทำให้ผู้คนรอบข้างสนับสนุนหรือเชื่อมั่นในสิ่งที่เราต้องการทำ การลงมือทำ Action หนึ่ง การแปลงความคิดให้เป็นความจริง ความคิดเพียงอย่างเดียวไม่สามารถสร้างความสำเร็จได้ การลงมือทำเปรียบเสมือนการรดน้ำและดูแลเมล็ดพันธุ์เพื่อให้เติบโตเป็นต้นไม้ การลงมือทำต้องอาศัยความมุ่งมั่น ความต่อเนื่อง และความพยายามที่ไม่หยุดยั้ง ตัวอย่าง นักกีฬาที่มีเป้าหมายจะเป็นแชมป์ไม่สามารถสำเร็จได้หากไม่ฝึกซ้อมอย่างหนัก สอง ความสำคัญของการทดลองและปรับปรุง การลงมือทำอาจมีข้อผิดพลาดหรืออุปสรรค แต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากความล้มเหลวและปรับปรุงแนวทาง การทดลองทำสิ่งใหม่สิ่งใหม่ เป็นโอกาสในการพัฒนาตนเองการผสมผสานระหว่างความคิดและการลงมือทำ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลลัพธ์จากความคิดที่ดีและการลงมือทำที่มุ่งมั่นที่ทำงานร่วมกันอย่างสมดุล ความคิดช่วยให้มองเห็นโอกาส การลงมือทำ ทำให้โอกาสกลายเป็นความจริง ดังนั้นหากเราต้องการความสำเร็จ เราควรเริ่มต้นด้วยการพัฒนาความคิดในเชิงบวก และมุ่งมั่นลงมือทำในสิ่งที่เชื่อมั่นอย่างเต็มที่ ขยายความข้อที่สอง อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือบทเรียนสู่ความสำเร็จ สามารถอธิบายเพิ่มเติมได้ดังนี้ ความกลัว fear หนึ่ง ความกลัวเป็นอุปสรรคต่อการเริ่มต้น ความกลัวที่จะล้มเหลวมักเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราไม่กล้าลงมือทำสิ่งใหม่สิ่งใหม่ หรือก้าวข้ามขอบเขตของตนเอง ตัวอย่าง หากคุณกลัวว่าจะสอบตกและเลือกที่จะไม่ลองสอบในครั้งนั้น คุณก็ไม่มีโอกาสรู้ว่าตนเองสามารถทำได้แค่ไหน สอง ความกลัวที่ไม่ได้รับการจัดการ หากเราปล่อยให้ความกลัวควบคุมชีวิต มันอาจทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญ เช่น การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือการเปิดรับประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่าง ความกลัวที่ถูกสะสมอาจทำให้เราเสียความมั่นใจ และมองตัวเองในแง่ลบสาม วิธีจัดการกับความกลัว ยอมรับว่าความกลัวเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ มองความล้มเหลวในมุมที่สร้างสรรค์ เช่น มองว่ามันคือการทดลองที่ทำให้เราเข้าใจข้อผิดพลาด ใช้ความกลัวเป็นแรงผลักดัน เช่น คิดว่าถ้าล้มเหลว เราก็ยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ บทเรียน Lessons การเรียนรู้จากความล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และการปรับปรุง ตัวอย่าง นักวิทยาศาสตร์หลายคนล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนจะค้นพบสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงโลก เช่นโทมัส เอดิสัน ที่ต้องทดลองหลอดไฟถึงพันครั้งก่อนจะสำเร็จ สอง ความล้มเหลวช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น การเผชิญกับความล้มเหลวทำให้เราเรียนรู้ที่จะอดทนและพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหา ทุกครั้งที่เราล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาใหม่ เราจะมีความเชื่อมั่นในตนเองและมีทักษะที่พัฒนาขึ้นสาม บทเรียนจากความล้มเหลวช่วยปรับเส้นทางสู่ความสำเร็จ การสะสมประสบการณ์จากความล้มเหลวทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำหรือหลีกเลี่ยง ตัวอย่างธุรกิจที่ประสบความล้มเหลวในครั้งแรก มักมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นในครั้งต่อไป หากนำข้อผิดพลาดมาแก้ไข การเชื่อมโยงระหว่างความกลัวและบทเรียน การปล่อยให้ความกลัวควบคุม จะทำให้เราไม่มีโอกาสเรียนรู้บทเรียนสำคัญจากความล้มเหลว ในทางกลับกัน หากเรากล้าที่จะล้มเหลว เราจะได้รับบทเรียนที่ช่วยให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น สรุปแนวคิด ความล้มเหลวไม่ได้หมายถึงความพ่ายแพ้ แต่เป็นขั้นตอนสำคัญที่พาเราไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งเรา แต่จงกล้าที่จะเผชิญหน้าและเรียนรู้จากทุกครั้งที่ล้มเหลว เพราะทุกความล้มเหลวคือโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนาตนอขยายความข้อที่สามคิดใหญ่แล้วลงมือทำให้ได้ สามารถขยายความได้ดังนี้ หนึ่ง คิดใหญ่ Think big หนึ่ง การตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ การคิดใหญ่หมายถึงการไม่จำกัดความฝันหรือเป้าหมายเพียงเพราะข้อจำกัดที่เราคิดขึ้นเอง เช่น ความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือสถานการณ์ปัจจุบัน ตัวอย่าง การตั้งเป้าหมายเพื่อสร้างธุรกิจระดับโลกแทนที่จะเป็นธุรกิจท้องถิ่น หรือการพัฒนาโครงการที่สามารถส่งผลกระทบในวงกว้าง สอง การมองภาพรวมและมุ่งสู่เป้าหมายระยะยาว คนที่คิดใหญ่จะไม่หยุดแค่ความสำเร็จเล็กๆ แต่จะมองหาโอกาสที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือสร้างผลกระทบที่กว้างขวาง การมองภาพใหญ่นี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าความพยายามในปัจจุบันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนที่ใหญ่กว่า สาม แรงผลักดันจากความคิดใหญ่ การตั้งเป้าหมายสูงช่วยให้เราผลักดันตนเองออกจากเขตสบาย Comfort Zone ตัวอย่าง หากเราต้องการเป็นผู้นำในสายอาชีพของเรา เราจะต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และทำสิ่งที่ยากขึ้น สอง ลงมือทำ Take action หนึ่ง เปลี่ยนความคิดให้เป็นการกระทำ การคิดใหญ่อย่างเดียวไม่พอ ต้องมาพร้อมกับการลงมือทำที่เป็นรูปธรรม เช่น การวางแผน การกำหนดขั้นตอน และการดำเนินการทีละขั้น ตัวอย่าง หากคุณฝันที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณต้องเริ่มต้นจากการศึกษา ร่างแผนธุรกิจ และลงมือทดลองในขนาดเล็กก่อน สอง ความสำคัญของความสม่ำเสมอ และความมุ่งมั่น การลงมือทำต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน การกระทำที่ต่อเนื่องจะช่วยสร้างความมั่นคง และเพิ่มโอกาสให้คุณบรรลุเป้าหมาย ตัวอย่าง หากคุณตั้งเป้าหมายที่จะเขียนหนังสือ การเขียนทุกวันแม้เพียงวันละเล็กน้อย จะช่วยให้คุณสร้างผลงานสำเร็จได้ในที่สุด สาม การปรับเปลี่ยนและเรียนรู้จากข้อผิดพลาด การลงมือทำไม่ใช่แค่การเดินหน้า แต่รวมถึงการตรวจสอบผลลัพธ์ ปรับปรุง และพัฒนาแนวทางใหม่ๆ ตามสถานการณ์ตัวอย่าง หากแผนธุรกิจของคุณไม่ได้ผล คุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการและลองสิ่งใหม่ การผสมผสานระหว่างคิดใหญ่และลงมือทำ การคิดใหญ่ช่วยให้เรามองไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนา การลงมือทำ เป็นเครื่องมือที่ช่วยเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริง ทั้งสองสิ่งต้องมาควบคู่กัน หากคิดใหญ่แต่ไม่ลงมือทำ ความคิดนั้นก็จะสูญเปล่า ในขณะเดียวกัน การลงมือทำโดยไม่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนก็อาจนำไปสู่ความสำเร็จที่ไม่ยั่งยืนสรุปแนวคิด คิดใหญ่แล้วลงมือทำให้ได้ เป็นแนวคิดที่ส่งเสริมให้เราตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และท้าทายตนเอง แต่ต้องไม่ลืมวางแผนและลงมือทำอย่างจริงจัง เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากความคิดหรือการกระทำเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการทำงานร่วมกันของทั้งสองสิ่งอย่างสมดุลอย่างต่อเนื่อง ขยายความข้อที่สี่ โอกาสอยู่รอบตัวเรา อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นและคว้าไว้หรือไม่ หนึ่ง การมองเห็นโอกาส Seeing opportunities หนึ่ง โอกาสมักมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง โอกาสบางครั้งไม่ได้มาในรูปแบบที่ชัดเจนหรือสวยงามเสมอ เช่น โอกาสในการทำงานใหม่อาจมาพร้อมกับความท้าทาย หรือโอกาสในการพัฒนาตนเองอาจเริ่มต้นจากปัญหาที่ต้องแก้ไข ตัวอย่าง การเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอาจทำให้บางคนเห็นโอกาสในการลงทุนในธุรกิจที่ต้นทุนต่ำ สอง การเปิดใจและพร้อมเรียนรู้ คนที่เปิดกว้างต่อการเรียนรู้และพัฒนาตนเองมักจะมองเห็นโอกาสได้ง่ายกว่า เพราะพวกเขาไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ และพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ตัวอย่าง การเรียนรู้ทักษะใหม่ เช่น การตลาดออนไลน์ หรือการใช้เทคโนโลยี ช่วยเปิดโอกาสในการทำงานที่หลากหลาย สาม การใช้มุมมองเชิงบวกเพื่อค้นหาโอกาส บางครั้งสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นอุปสรรคอาจซ่อนโอกาสไว้ หากเรามองในมุมที่ต่างออกไป ตัวอย่าง การเปลี่ยนงานที่ดูเหมือนสูญเสียอาจกลายเป็นโอกาสในการค้นพบสายงานที่เหมาะสมกว่า สอง การคว้าโอกาส Seizing opportunities หนึ่ง การลงมือทำอย่างกล้าหาญ การคว้าโอกาสมักมาพร้อมกับความเสี่ยงและความไม่แน่นอน แต่สิ่งสำคัญคือการตัดสินใจและลงมือทำในเวลาที่เหมาะสม ตัวอย่าง การเริ่มต้นธุรกิจในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจชะลอตัวอาจดูเสี่ยง แต่ถ้าทำได้สำเร็จก็จะได้เปรียบในระยะยาว สอง อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ หากรอคอยเวลาที่เหมาะสมที่สุด อาจทำให้โอกาสหลุดลอยไป การเริ่มต้นแม้ในสถานการณ์ที่ไม่สมบูรณ์แบบสามารถสร้างความได้เปรียบได้ ตัวอย่าง การลงทุนในหุ้นที่มีแนวโน้มดีในช่วงที่ราคายังไม่พุ่งสูง สาม การปรับตัวและพัฒนาตามโอกาส หลังจากคว้าโอกาสมาแล้ว การปรับตัวและพัฒนาตนเองให้เหมาะสมกับโอกาสนั้นจะช่วยเพิ่มความสำเร็จ ตัวอย่าง หากได้รับโอกาสทำงานในตำแหน่งใหม่ คุณต้องพัฒนาทักษะเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถทำงานได้ดี สรุปแนวคิดข้อที่สี่ โอกาสมีอยู่รอบตัวเราเสมอ แต่จะมองเห็นได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับทัศนคติและการเปิดใจเรียนรู้ของเรา การมองเห็นโอกาสเป็นเพียงจุดเริ่มต้น สิ่งที่สำคัญกว่าคือความกล้าที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้และลงมือทำอย่างมุ่งมั่น เพราะโอกาสมักไม่รอเรา และผู้ที่กล้าคว้ามันไว้เท่านั้นที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ขยายความข้อที่ข้อที่ ห้า การทำงานหนักและการมองหาความรู้คือกุญแจสู่ความมั่งคั่ง สามารถขยายความได้ดังนี้ หนึ่ง การทำงานหนัก hard work หนึ่ง ความสำเร็จต้องการความมุ่งมั่นและความพยายาม การทำงานหนักเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจ การพัฒนาตนเอง หรือการสะสมความมั่งคั่ง ความสำเร็จในระยะยาวมักไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่เกิดจากความพยายามที่สม่ำเสมอ และความตั้งใจที่แน่วแน่ ตัวอย่าง นักลงทุนที่ร่ำรวยมักใช้เวลาเรียนรู้ตลาด และวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน สอง ความสำคัญของวินัยและการสม่ำเสมอ ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลลัพธ์ของการทำงานหนักในทุกๆวัน การทำงานอย่างมีวินัยช่วยให้เราสร้างนิสัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ เช่น การออมเงิน การบริหารเวลา และการจัดการทรัพยากร สาม ตัวอย่างการทำงานหนักที่นำไปสู่ความสำเร็จ เจ้าของธุรกิจที่เริ่มต้นจากศูนย์มักต้องทำงานมากกว่าคนอื่นในช่วงเริ่มต้น เช่น ทำงานล่วงเวลาหาคู่ค้าหรือโอกาสใหม่ๆ อย่างไม่หยุดยั้ง สอง การแสวงหาความรู้ seeking knowledge หนึ่ง โลกที่เปลี่ยนแปลงต้องการความรู้ใหม่เสมอ ในยุคที่เทคโนโลยีและสังคมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความรู้เก่าอาจไม่เพียงพอที่จะรักษาความสำเร็จในระยะยาว ตัวอย่าง ธุรกิจที่ไม่ปรับตัวตามเทคโนโลยี เช่น การตลาดออนไลน์ หรือ เอ ไอ อาจล้าหลังคู่แข่งและสูญเสียโอกาส สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเสริมสร้างทักษะและความรู้ใหม่ช่วยให้เรามีศักยภาพที่ดีกว่าเดิม เช่น การเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการ การลงทุน หรือการสื่อสาร ความรู้ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจและเปิดโอกาสใหม่ๆ เช่น โอกาสในการเปลี่ยนอาชีพหรือขยายธุรกิจ สาม แหล่งความรู้ในยุคปัจจุบัน การอ่านหนังสือ เข้าร่วมการอบรม หรือเรียนรู้ผ่านแหล่งข้อมูลออนไลน์ เช่น คอร์สออนไลน์ วิดีโอสอน หรือการแลกเปลี่ยนความรู้กับคนรอบข้าง เช่น ผู้ที่ประสบความสำเร็จในสายงานของตน การผสมผสานระหว่างการทำงานหนักและการแสวงหาความรู้หนึ่ง ทำงานหนักโดยไม่หยุดเรียนรู้ การทำงานหนักเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอหากเราไม่พัฒนาความรู้และทักษะใหม่ๆ ตัวอย่าง คนที่ทำงานหนักในสายงานหนึ่ง แต่ไม่พัฒนาตนเองให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด อาจพลาดโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง หรือเพิ่มรายได้ สอง การเรียนรู้เพื่อทำงานได้ดีขึ้น การแสวงหาความรู้ช่วยให้เราทำงานอย่างชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การใช้เครื่องมือเทคโนโลยีเพื่อลดระยะเวลาการทำงาน สรุปแนวคิด ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการทำงานหนัก หรือการเรียนรู้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นการผสมผสานของทั้งสองสิ่ง การทำงานหนักเป็นพื้นฐานที่ช่วยให้เราเติบโตและสร้างรากฐานของความสำเร็จ การแสวงหาความรู้เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราก้าวหน้าและปรับตัวในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ผู้ที่ต้องการความมั่งคั่งจึงควรทำงานหนักอย่างมุ่งมั่น พร้อมกับพัฒนาตนเองด้วยความรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงในระยะยาว สรุปแนวคิดหลักทั้ง ห้า ข้อหนึ่ง ความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิดและการลงมือทำ ความคิดที่ดีและทัศนคติที่ถูกต้องเป็นแรงบันดาลใจให้เราเริ่มต้น ส่วนการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและจริงจังคือกุญแจที่เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นความจริง สอง อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือบทเรียนสู่ความสำเร็จ ความกลัวเป็นอุปสรรค แต่ความล้มเหลวคือครูที่สอนเราให้แข็งแกร่งขึ้น หากกล้าลองผิดลองถูก เราจะเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ดีขึ้น สาม คิดใหญ่แล้วลงมือทำให้ได้ การตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ช่วยให้เราท้าทายขีดจำกัดของตนเอง แต่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเปลี่ยนความฝันให้เป็นการกระทำอย่างจริงจังและต่อเนื่อง สี่ มองหาความก้าวหน้าผ่านการพัฒนาตัวเอง โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผู้ที่ไม่หยุดพัฒนาความรู้และทักษะใหม่ๆ คือผู้ที่มีโอกาสก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในระยะยาว ห้า การทำงานหนักและการมองหาความรู้คือกุญแจสู่ความมั่งคั่ง ความสำเร็จที่ยั่งยืนเกิดจากการทำงานหนักและความสม่ำเสมอควบคู่กับการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพและปรับตัวให้ทันกับความเปลี่ยนแปลง บทส่งท้ายก่อนลาทุกท่าน ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคหรือเงื่อนไขภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เริ่มต้นจากความคิดและการกระทำของเราเอง ทุกความพยายาม ทุกความล้มเหลว และทุกการเรียนรู้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่นำพาเราไปสู่เป้าหมาย ขอให้คุณกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะล้มเหลว และมุ่งมั่นทำให้ดีที่สุดในทุกก้าวที่คุณเดินด้วยความจริงใจ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้ หากวันใดที่คุณรู้สึกท้อแท้ จงระลึกไว้ว่าทุกคนต่างเคยผ่านความล้มเหลวและความยากลำบากมาก่อน แต่ผู้ที่ไม่ยอมแพ้เท่านั้นที่จะได้พบกับความสำเร็จที่แท้จริง ขอบคุณที่รับฟังอย่างตั้งใจแล้วพบกันใหม่กับสาระดีๆ ในตอนถัดไปครับ